จากอักษรจุฬามาเป็น Software Engineer ที่ประเทศสิงคโปร์ได้ยังไง เรียนคอร์สอะไร ทำไมเปลี่ยนสายได้ขนาดนั้น วันนี้นิวจะมาแชร์คอร์สที่เปลี่ยนชีวิตนิวจริง ๆ ค่ะ เป็นคอร์สที่นิวเรียนเองทั้งหมดเลยทั้งจากใน Udemy แล้วก็ใน YouTube ซึ่งราคาเนี่ยหลักร้อย แต่คุณภาพหลักล้านแน่นอน ไปดูกันว่ามีคอร์สอะไรบ้าง คัดมาเน้นๆให้ทุกคนเลย นิวต้องบอกทุกคนก่อนนะว่าเส้นทางของนิวอ่ะนิวจะเน้นไปทาง Web Development ใครที่อยากเป็น Front End Back End หรือว่า Full Stack เนี่ย คอร์สที่นิวจะพูดในวันนี้ทั้งหมดเนี่ยจะทำให้ทุกคนไปถึงในจุดนั้นได้อย่างแน่นอน คอร์สแรก Become a Web Developer 2024 Bootcamp คอร์สนี้เนี่ยเป็นตัวเปิดโลกสุดๆ เลยให้ทุกๆ คนที่ยังไม่เคยแตะโค้ดมาก่อน สอนตั้งแต่พื้นฐาน HTML CSS JavaScript รวมไปถึงการใช้ Figma ด้วย นิวชอบคอร์สนี้เพราะว่าเป็นคอร์สที่ปูพื้นฐานให้เราเข้าใจโครงสร้างจริง ๆ ของเว็บไซต์ ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จัก index.html เลย เราก็สามารถสร้างเว็บไซต์มาได้ภายในแบบไม่กี่สัปดาห์ เป็นคอร์สที่ทำให้นิวเนี่ยเข้าใจภาพรวมของเว็บไซต์จริง ๆ ทำให้เราเนี่ยเข้าใจว่าหน้าเว็บที่เราเห็นปกติแล้วมันทำงานยังไง แต่ละฟังก์ชันแต่ละโครงสร้างอ่ะมันเชื่อมต่อกันยังไง เป็นคอร์สที่วางรากฐานของเราว่าเออ HTML คือโครงสร้างนะ CSS คือสไตล์แล้วก็ JavaScript คือสมองของเว็บไซต์เรา สอนโดย Brad Schiff คอร์สที่ 2 Learn JavaScript Full Stack from Scratch คอร์สนี้คือขั้นต่อไปของเราหลังจากที่เราเข้าใจโค้ดเบื้องต้นแล้ว สอนโดย Brad Schiff เช่นเดียวกัน นิวลินหัวใจ Brad Schiff มาก คือ Brad Schiff อะจะสอนให้เราเข้าใจภาษา JavaScript ด้วยภาษาคน แต่ก็ยังเข้าใจหัวใจของภาษามันจริง ๆ ไม่ใช่ว่าให้เราจำ syntax แต่ว่าให้เราคิดแบบ developer สอนทั้ง front end ซึ่งก็จะเป็นในด้าน browser ใช่ไหมคะ แล้วก็ back end ใช้ Node.js ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจระบบทั้งฝั่งของลูกค้า แล้วก็ระบบเซิร์ฟเวอร์ของเรา ตอนนิวเรียนจบคอร์สเนี้ยนิวรู้สึกแบบ นี่ฉันเป็น developer จริง ๆ แล้วสินะ เอ๊ะชีมั่นนะ ชีมั่นใจ แต่รู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ คือ JavaScript อ่ะมันเป็นภาษาหลักของโลกเว็บไซต์เนาะ คือไม่ว่าจะทำ front end หรือว่า full stack อ่ะ มันก็หนีไม่พ้น JavaScript ซึ่งถ้าเราเข้าใจ JavaScript อ่ะ มันจะต่อยอดไปได้อีกเยอะเลย ไม่ว่าจะ React API แม้กระทั่งไป back end อ่ะก็ยังได้ คอร์สที่ 3 Get a Web Developer Job โดย Redshift again ชีชอบ Redshift จริง ๆ นะ มึงคือเขาสอนดีมากจริง ๆ คอร์สนี้อาจจะรู้สึกไม่ใช่แบบ flashy แต่ว่ามันเป็นคอร์สที่จำเป็น ถ้ามึงอยากเป็น dev มึงก็ต้องรู้ Git เพราะว่า Git มันคือระบบที่ใช้จัดการโค้ดร่วมกันในบริษัทเนาะ คือนิวอะไม่รู้ถึงขนาดแบบ commit คืออะไร push คืออะไร merge ทำไมกูจะต้อง merge คะ คือเบอร์นั้นเลย แต่พอเรียนกับ Brad แล้วนะ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เออชี Brad ทำให้เราแบบเห็นภาพชัดมากว่าทำไมเราถึงจะต้องทำสิ่งนี้นะ คือเขาอะจะให้เราทำโปรเจกต์เลยจริง ๆ แล้วก็ให้เราอะลองคำสั่ง Git ต่างๆ เลยจริง ๆทำให้เราก็จะเห็นความแตกต่าง ไม่ได้เหมือนแบบคอร์สหลาย ๆ คอร์สที่ให้มานั่งท่องคำสั่ง Git ว่าโอเค อันนี้ทำอย่างนี้นะ อันนี้เอาไว้ทำอะไร คือหลาย ๆ ช่องอะจะชอบแบบ Git อันนี้มีความหมายอย่างนี้ เอาไว้ทำอย่างนี้ Git อย่างนี้ทำอย่างนั้น แต่คือมึงพอมันเป็นการท่องอะพอมึงไม่ได้โค้ดจริงๆอะมึงจะไม่เห็นความแตกต่าง มึงอาจจะท่องได้แป๊บๆแต่เดี๋ยวมึงก็ลืมแล้วเว้ย มึงจะต้องโค้ดจริงๆ มึงลองเลย ลองกับโปรเจกต์จริง ๆ เลย แล้วเดี๋ยวแกก็จำได้เอง ซึ่งคอร์สเนี้ย Brett อะสอนตั้งแต่เริ่มเลยแบบ Git GitHub npm workflow ที่เราใช้ในบริษัทจริงๆอะชีสอนหมดเลย Git เนี่ยมันไม่ได้สำคัญเฉพาะเวลาเราทำงานเป็นทีมนะ คือแค่ทำงานเดี่ยวๆ มันก็จำเป็นมาก คือ Git อะมันจะทำให้เราอะสามารถลองไอเดียอะไรใหม่ๆได้เว้ย สมมุติเราอยากทำฟีเจอร์นี้ มึงสร้าง branch แยกเลย มึงลองเลย มึงลองให้เต็มที่ พังก็ค่อยกลับไปใหม่ ถ้าพังค่อย checkout กลับไปเวอร์ชันเดิมจบ โปรเจกต์ส่วนตัวของนิวเนี่ย นิวก็ push ขึ้น Git นะ นิวรู้สึกว่ามันเป็นไดอารี่โปรเจกต์ของนิว แล้วก็มันสามารถทำให้เราเห็นไทม์ไลน์สามารถทำให้เราเห็น stack ได้ว่าเราใช้ภาษาอะไรในโปรเจกต์นั้น นิวชอบมากเลยไอตัวบาร์ที่แบบมัน analyze ว่าแบบเราใช้ภาษานี้กี่เปอร์เซ็นต์ ภาษานี้กี่เปอร์เซ็นต์แบบเนี้ย แล้วทำให้นิวอ่ะก็อยากเขียนภาษาใหม่อื่นๆ เพิ่มเพื่อเอามาใส่ใน stat ของกูอ่ะชอบมาก คอร์สที่ 4 MySQL for Beginners คอร์สนี้เนี่ยมันจะตอบคำถามทุกคนว่าไอ้ข้อมูลในเว็บไซต์กูเนี่ยมันไปอยู่ไหน เป็นคอร์สที่เปิดโลก Database ให้เราเข้าใจได้ง่ายสุดๆ สอนโดยทายมาทายมา Brett Schiff ชีชอบ Brett Schiff มาก มึงคือพอมันสอนดีหนึ่งอ่ะ กูก็ไปเรียนตามต่ออื่นๆเว้ยทำให้กูเอาง่ายๆนะ ทุกคอร์สที่ทุกคนเข้าไปใน Brett Schiff ใน Udemy นิวเรียนมาหมดทุกคอร์สแล้ว กูชอบเขาเบอร์นั้นเลย แล้วสอนดีทุกคอร์ส แต่มาต่อกันเรื่อง SQL คอร์สนี้ถึงแม้ว่าทุกคนจะไม่รู้ว่า select คืออะไร จบคอร์สนี้ไปทุกคนจะสามารถดึงข้อมูลมาใช้ในเว็บไซต์ตัวเองได้ Brett สอนแบบจับต้องได้จริง เอาไปใช้ได้จริง ไม่ใช่แค่ดึงข้อมูลมาแล้วก็ แล้วไงต่อ เอาไปทำอะไรต่อ Database เนี่ยจริง ๆ เป็นหัวใจของทุกเว็บไซต์เลย ไม่ว่าจะเว็บจองตั๋ว เว็บไซต์ช้อปปิ้ง ระบบหลังบ้านของบริษัท สุดท้ายแล้วว่าทุกอย่างมันจะต้องมีข้อมูล เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าจะต้องเก็บยังไง จะต้องค้นหายังไง จะต้องเอาไปเชื่อมกับ Front End ยังไงทำให้คอร์สเนี้ยสำคัญมาก คอร์สที่ 5 กับคอร์สที่ 6 เนี่ยนิวจะรวบมาเลย ซึ่งมันเป็นเกี่ยวกับ WordPress คอร์สแรกเนี่ย WordPress for Beginners จะเป็นคอร์สที่สอนการใช้ WordPress เบื้องต้น ส่วน Become a WordPress Developer อันนั้นจะเป็นเกี่ยวกับ Customize Theme คือ WordPress เนี่ยมันมีธีมที่ทุกคนสามารถใช้ได้ฟรีเนาะ แต่ว่าบางบริษัทอะที่เขาก็ต้องการแบบแบรนด์ identity ของเขาอะเขาก็ควรที่จะแบบ customize ตัวธีมใช่ไหม ซึ่งตัว WordPress อะก็ทำได้เหมือนกัน ก็จะใช้พวกแบบ PHP อะไรพวกเนี้ยซึ่ง Brett Schiff อะก็สอนเหมือนกัน ซึ่งทั้ง2คอร์สเนี่ยนิวมองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างรายได้ของจริง แล้วก็ทำได้เร็วด้วย Brett จะสอนตั้งแต่การทำโครงสร้างง่ายๆใน WordPress รวมไปถึงการเขียน PHP แล้วก็ JavaScript เพื่อที่จะ ตกแต่งธีมของ WordPress หลาย ๆ บริษัทเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ WordPress กันนะ คือเขาไม่ได้เน้นว่าแบบโอ๊ยจะต้องมีเว็บไซต์ที่เลิศที่แบบแอนิเมชันแบบปุ้งปังปุ้งปัง คือเขาขอแค่มีเว็บไซต์แล้วก็ขายของได้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นทำให้ WordPress เนี่ยก็เป็นทางลัดของ developer นะคะ ที่จะมีโปรเจกต์มีผลงานโดยที่แบบไม่ต้องใช้เวลาเยอะหรือเขียนโค้ดขนาดนั้น คือถ้าใช้แค่ WordPress แล้วก็ธีมที่มีอยู่อะก็ไม่จำเป็นจะต้องเขียนโค้ดเลยด้วยซ้ำคอร์สที่ 7 JavaScript Simplified ผู้สอนเปลี่ยนแล้วนะจ๊ะคนนี้ คนนี้ชื่อว่า Kyle Cook ชี Kyle เป็นคนที่เก่งมากมากๆ ชีเข้าใจโค้ดแบบลึกมาก ๆ แล้วชีต้องการที่จะถ่ายทอดทั้งหมดนั้นให้กับมึง ข้อดีก็คือทำให้เราเนี่ยเข้าใจการคิดไม่ได้แบบแค่เห็นผ่านๆ ชีไม่ใช่คนแบบโอเคทำตามฉันนะ แต่คือทำไมเราจะต้องเขียนตัวนั้น มันมีlogic อะไรเบื้องหลังทำไมต้องเป็นแบบนี้ ชีจะสอนประมาณนั้น คือไม่ได้แค่ให้เขียนให้ผ่านๆไปทำให้คอร์ส JavaScript Simplify เนี่ยจะทำให้ทุกคนเข้าใจ JavaScript อะแบบแน่นเลย ซึ่งหลังจากนั้นทุกคนก็ควรจะไปเรียน React Simplified ของ Kyle Cook เหมือนกัน ตัว React เนี่ยจะเป็น turning point ของทุกคนได้เลย เพราะหลังจากเรียนจบคอร์สนี้แล้วอะทุกคนก็สามารถสร้างโปรเจกต์ที่เขียนมาจาก React ได้จริง ๆ ทุกคนจะเข้าใจ component state props hook แบบ developer ที่เขาใช้งานกันจริง ๆ คอร์สของ Brett เนี่ยจะราคาถูกมาก ราคาดีมาก คอร์สละ 399 บาท มึง ถูกมาก แต่ว่าของชีคายจะเป็นอีก rate หนึ่งนะแม่เขาจะขายเป็นแพ็กเกจ เริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 จนถึง 15,000 บาทเลย ก็ถ้าใครมีbudget แบบเนี้ยก็ไปลองดู 5,000 ก่อนก็ได้นะ ไปลองเรียนดูก่อนว่าโอเคจริตมันได้ไหมกับชีคายแต่เขาสอนแน่นจริง ๆ จริง ๆ เลยมึง ซึ่งเพราะชีสอนแน่นมากอ่ะ มันจะใช้เวลาของเราอ่ะเยอะมากเหมือนกันนะทำให้บางทีทุกคนเรียนไปแล้วทุกคนจะรู้สึกแบบกูเหนื่อยแล้วอ่ะกูหมดพลังแล้วแบบเนี้ยเออมันมีนิวรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ว่าก็แบบ keep going man keep going เพราะว่าถ้าเราเรียนจบแล้วอะเราจะรู้สึกเลยว่ากูมีพื้นฐานที่แน่นจริง ๆว่ะ แบบมันเข้าใจทุกๆ อย่างที่มันเป็นระบบจริงๆ คอร์สที่ 8 The Complete CSS Course สอนโดย The Slaying Dragon Slay ชื่อเลิศแล้วสอนเลิศด้วย นิวเจอครูคนนี้เพราะว่าตอนนั้นน่ะนิวอยากทำสไตล์อย่างหนึ่งแล้วนิวก็เลยไปค้นที่ YouTube เว้ยว่าสไตล์สิ่งเนี้ย CSS กูเนี่ยต้องเขียนยังไง ซึ่ง The Slaying Dragon เนี่ยเขาสอนอยู่ใน YouTube แล้วสอนดีมาก สอนดีแบบดีจริง ๆ สอนภาษาคนแต่แอนิเมชันใน CSS กูแบบปุ้งปังปุ้งปังคือ CSS กูสวยเว็บกูเลิศเลย ซึ่งไอตรง description เขาอะเขามีแนบว่าเขาเนี่ยมีสอนคอร์สออนไลน์นะ นิวก็เลยไหนกูลองคลิกไปดูซิ แล้วพอไปดูราคาดี แล้วคอร์สของเขาอะโอเค สอนพื้นฐานด้วยใช่ปะแต่นิวอะรู้สึกว่าเขาอะเป็นคนที่สอน CSS ได้เลิศเขาทำ CSS สวยเว้ยทำให้ มันก็จะมีแอนิเมชันอย่างอื่นที่แบบ โอ้โห ถ้ากูทำได้นะ กูจะต้องเป็น front end ที่แบบเจ๋งสุดๆไปเลย กูเลยซื้อเลย แล้วพอซื้อแล้วดีจริง ๆ ดีจริง ๆ จริง ๆ เลย สอนหมดเลย layout responsive design animation สอนหมด สวยทุกอัน คือเขาสอนหมดเลยเว้ย แต่ละ property เนี่ยจะทำให้มีผลต่อ layout ของเรายังไงทำให้มันเลิศยังไง แบบไม่ท่องเข้าใจจริง ๆ คือ CSS มันเหมือนศิลปะของเว็บไซต์อะทุกคน ซึ่งเว็บมันจะสวยไม่สวย มันก็อยู่ที่ CSS เพราะฉะนั้นไปเรียนเว็บสวยชนะอยู่แล้ว คนมันอยากอยู่ต่อใช่ปะคอร์สที่ 9 The Complete JavaScript Course นะคะ สอนโดย The Slaying Dragon again คอร์สนี้ขอโทษทีไม่ได้เรียนต้องบอกตรงๆ แต่ว่าตอนที่นิวเรียน CSS ของ Slaying the Dragon น่ะ นิวเห็น button นี้มานานแล้วเว้ยว่าเขาอ่ะจะเปิดสอน JavaScript เร็วๆนี้ ซึ่งตอนนั้นน่ะนิวเข้าไปตลอดเลยเว้ยว่าแบบโอเคเมื่อไหร่มันจะ launch คอร์สวะอยากเรียนมาก เพราะว่า CSS มันดีมากแปลว่า JavaScript มึงอ่ะก็จะต้องดีด้วยแน่เลย นิวเข้าไปในเว็บอ่ะเป็นปีเลยนะเว้ยนิวรอมาเป็นปีเลย จนกูรอแล้วกูลืมไปแล้วว่ากูรอจนล่าสุดที่นิวจะทำวิดีโอนี้ให้ทุกคนดูนิวเข้าไปดูใหม่ ชี launch แล้วชีเปิดคอร์ส JavaScript แล้วค่ะ ราคาก็ไม่แรงด้วย ซึ่งนิวไม่เคยเรียนนะทุกคนต้องบอกก่อน แต่ว่านิวคิดว่าเขาน่าจะสอนดีมากๆ เช่นเดียวกัน ลองไปดู ถ้าเรียนแล้วก็มาบอกด้วยว่าดีไหม จะได้ไปเรียนตาม ฟังมาถึงตอนนี้ทุกคนน่าจะตอบได้ว่า ครูในดวงใจของน้องนิวนั้นคือใคร Brad Schiff ชัวร์ๆทำให้เด็กอักษรจุฬากลายมาเป็น software engineer ที่ประเทศสิงคโปร์ได้ในทุกวันนี้ เป็นคนที่สอนดีมากๆ สอนภาษาคนแล้วก็ราคาถูกมาก แล้วชีไม่ใช่แค่แบบสอนสอนสอนชีจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะเบรกให้เราเว้ย พอมันมีsession ที่มันเบรกใช่ปะชีจะนั่งอยู่ในรถแล้วก็กินกาแฟแล้วก็คุยกับมึงไปว่าเออ ชีเข้าใจนะว่าถ้ามึงท้อมันจะเป็นยังไง มันเป็นแบบนี้แหละ มันเหมือนแบบ climb the mountain นะ ความรู้สึกอะทุกคนเคยผ่านมาเว้ย ใครอยากเป็น dev มึงต้องผ่านความรู้สึกนี้มาอยู่แล้วทำให้มันเป็นการเรียนไป แต่ก็ได้รับพลังดีๆ จาก Brad Schiff ด้วยระหว่างทาง ทำให้นิวชอบชีมาก แต่ละคอร์สของ Brad Schiff อะมันคือการ balance ระหว่าง theory กับ practice อะทุกคน มันทำให้เราเข้าใจโค้ดได้จริงๆ Brad จะค่อยๆ สอนเราพาเราสร้างโปรเจกต์ไปทีละ step by step แล้วทำให้นิวเนี่ยไม่กลัวการเขียนโค้ดอีกเลยเว้ย ทั้งหมดนี้คือคอร์สที่ทำให้เด็กอักษรจุฬากลายมาเป็น software engineer ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะทุกคน ต้องบอกก่อนว่าทุกๆ อย่างมันไม่ได้เกิดในชั่วข้ามคืนนะทุกคน แต่มันก็เกิดจากการที่นิวคลิกซื้อคอร์สราคา 399 บาทนี่แหละ แล้วก็ตั้งใจเรียนฝึกทำโปรเจกต์แล้วก็แก้ bug ไปทีละจุด แล้วก็เรียนรู้ไปกับในทุกๆปัญหาที่มันเกิดขึ้น ถ้าใครที่คิดจะเปลี่ยนสายแล้วจะต้องเริ่มจากศูนย์แบบนี้นิวก็แนะนำให้ไปเรียนของ Brad Schiff ก่อนก็ได้ใน Udemy เพราะว่าราคาเขาดีมากๆ แล้วถ้าอยากลงลึกแบบลึกจริง ๆ เลยนะ ก็ค่อยไปเรียนของ Kyle Crook ก็ได้ แล้วก็ถ้าอยากแบบ slay ก็ไปเรียนของ Slaying the Dragon นะคะทำให้ CSS ของเรามันสวยมันปังขึ้น ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่มีใครพร้อม 100%อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเริ่มเลย เริ่มวันนี้เลยทำตอนนี้เลย จบคลิปวิดีโอนี้นะคะ หรือไปไล่ดูคลิปวิดีโอ Newlynlala ก่อนก็ได้นะ แล้วพอไล่ดูคลิปวิดีโอหมดจบปั๊บไปเรียน เริ่มเลย เริ่มวันนี้ แล้วอีก1ปีเดี๋ยวเรามาดูกัน บางทีแม่อาจจะเป็นคนที่กำลังอัดคลิปวิดีโอ แล้วก็กำลังบอกว่า you achieve อะไรมาบ้างหลังจาก 1 ปีที่ได้ลองทำไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ทุกคนทำได้ทำแล้วทำอีกทำต่อ